ไปดูเรื่องของแรงงานต่างด้าวหลบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายกันต่อเลยนะครับที่กาญจนบุรียังคงมีปัญหานี้เมื่อวานนี้จับกุมได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาก็มาทางเส้นทางธรรมชาติแล้วก็หลบหนีเข้าเมืองอีกสองร้อยห้าสิบคนด้วยกันครับ ในนี้เองก็บอกว่าค่าตัวในการที่จะพาเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายนั้นณตอนนี้หัวละไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียว ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เดินทางไปจับกุมคนไทยสองคนครับขณะกำลังลักลอบขนแรงงานชาวเมียนมาเข้าเมืองผิดกฎหมาย โดยพบว่านั่งเบียดเสียดกันมาในรถตู้สิบสี่คนด้วยกันเป็นชายสิบหญิงสี่คนนะครับไปจับกุมได้บริเวณบ้านพุน้อยอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ในวันเดียวกันครับทางท่องช่องทางธรรมชาติพุชนีครับที่บริเวณ ป่าเชิงเขาตะนาวศรีหมู่ที่สี่อำเภอไทรโยคเจ้าหน้าที่ยังไปจับแรงงานชาวเมียนมาได้เพิ่มอีกสองร้อยสี่สิบหกคนเป็นชายถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนและเป็นหญิงอีกหนึ่งร้อยสิบห้าคน ทั้งหมดนี้เดินทางเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้บอกว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายในการลักลอบเข้ามายังประเทศไทยหัวละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน บาทเลยทีเดียวโดยหวังว่าจะเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครและพื้นที่ภาคกลางของไทยเรานะครับ แรงงานทั้งหมดทหารได้จับตรวจอุณหภูมิครับโชคยังดีที่ไม่มีแรงงานรายใดเป็นไข้ ทั้งหมดจึงส่งไปที่ตำรวจสภ.ไทรโยคนะครับเพื่อขยายผลไปถึงเครือข่ายค้าแรงงานข้ามชาติที่เหลือกันต่อไปครับ